ก็เสร็จสักที
ก็
ยื่นไมค์ไป
เป็นโปรเจกต์ที่รอมาเนิ่นนานนะครับ แล้วก็ดีใจที่
เป็นหนึ่งในนักแสดง
วันนี้เหมือนแบบมันได้เริ่มต้นจริงๆ เรารู้สึกว่าพอวันนี้มี press con ปุ๊บมันได้เหมือนแบบ
มันจะได้เท่ากัน
มัน official แล้วล่ะ มันกำลังจะเริ่มต้นครับ
ตอนแรกกดดันไหมคะภาคแรก กระแสตอบรับดีมาก
กดดันแต่ก็ สบายใจเพราะว่าได้นิวมาทำเหมือนเดิม แล้วก็เป็นนิยายของเมย์เหมือนเดิม แล้วก็ เลยรู้สึกว่าก็สบายใจไปในระดับหนึ่งเลยครับครับ
โปรใหญ่มาขนาดนี้แล้วค่ะคุณนิวยัง
ครับ
ครับ
ไงคะซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้เหรอครับ ถ้าพูดถึงฝีมือนักแสดงอ่ะน้องๆโตขึ้นกันเยอะมากๆอยู่แล้วแล้วก็จะได้เห็นการพัฒนาของน้องๆแต่ละคนที่ทั้งดราม่ามากขึ้นทั้งเล่นได้ละเอียดขึ้นทั้งความสามารถที่มากขึ้นของแต่ละคนด้วยรวมถึงเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเข้มข้นมากๆเหมือนกันไม่แพ้ซีซั่นหนึ่งเลยฮะ
เหมือนที่ฟังมาเมื่อกี้เขาบอกว่าประมาณมันจะดราม่านิดนึงเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวด้วยอะไรแบบนี้
น่าจะหนักกว่าใช้คำว่าหนักกว่าละกันเรื่องจะหนักกว่าซีซั่นหนึ่งทั้งในส่วนของเอเองที่มีเรื่อง ต้องเศร้าอยู่คนเดียวยังไงจะต้องคิดถึงเขาจะต้องคิดถึงตัวละครพีทอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนของฝั่งบ้านตินเองก็หนักหน่วงเหมือนกันทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องอดีตและแถมมาเจอแคนอีกอะไรเงี้ยจากที่ปวดหัวเรื่องบ้านแล้วเจอแคนปวดหัวกว่าเดิม
อืม
อืม
การมารับบทผู้จัดครั้งแรกเป็นยังไง
ของพี่ก้องเป็นไงบ้างครับหนักหน่วงเป็นอย่างที่คิดไหมครับ
จริงๆแล้วก่อนที่จะมาตรงเนี้ยครับผมก็มีแบบเปรยๆหาแบบ ก็มีเปรยกับพี่จ๋า โยซินีมีเปรยกับพี่แอนทองประสมอะไรเงี้ยครับก็แบบยากจังเลยครับพี่ผมแบบ อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ชินเลยอะไรต่างๆก็ยังเหมือนที่บอกว่าผมก็ยังมีเป็นเรื่องตลกเล่าให้เขาฟังว่า ในชีวิตผมเพิ่งเคยได้ยินคำว่า treatment เนี่ยเพิ่งรู้มันแปลว่าอะไรเรานึกว่ามีแต่คำว่าบทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็สนุกครับก็พยายามไปให้ได้ทุกคิวครับก็ไปดูนิวทำงานด้วยไปดูเด็กๆเด็กๆเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีดื้อไหมครับมีดื้อไหมเพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายค่อน
พอได้เลิก
ไม่มีเลยครับ
ข้าง จบ
เฮ้ยเฮ้ยร้อน
ไม่มีเลยครับ
พี่ก้องมาพี่ก้องมาพี่ก้อง
ตัวแล้ว ร้อนตัวแล้ว
เดี๋ยวคิวเรามาแป๊บนึงมีนะดูเร็ว
มีดื้อแบบ ดื้อไม่ได้ดื้อในกองแต่เป็นเหมือนแบบเราก็จะบอกว่าเอ้ย ซีซั่น2แล้ว you โตขึ้นนะ you ไปออกกำลังกายหน่อย you ดูแลตัวเองตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบมีได้มาบูพี่ผมเรียนหนักมากเลยผมถ่ายนี่ด้วยผม
ข้ออ้างข้ออ้าง
ตอนนี้จิ้มได้เลยค่ะ
ฮะก็อยู่ไม่ไกลผมเท่าไหร่ฮะ ครับ
ไปทางเพิร์ธยังไงคะซีซั่นนี้ไม่มีคู่
ครับผม ก็
เข้าเรื่องเลย
ก็ค่อนข้างยากครับในการที่มาเล่นซีซั่นนี้ครับ ด้วยบทด้วย character ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าอย่างซีซั่น1เราอยู่กับพีทครับแล้วซีซั่น2คือพีทบินไปต่างประเทศ เราก็จะรู้สึก down แล้วก็แบบ อยู่กับเพื่อนเลยครับมันแบบดราม่าขึ้นเยอะมาก
มันต้องดราม่าทั้งเรื่องเลยเหรอคะ
เกือบครับแต่ก็มีรสชาติอื่นด้วย
มันดูว้าเหว่ไหมคะไม่มีคู่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
ก็แอบว้าเหว่ครับ
มาที่คู่นี้ บ้านเรามีนกับแปลนนะคะ
ครับผม
ความ continue จาก ภาคแรกมาถึงภาคนี้มันจะ continue ขนาดไหน
มันก็ไม่ได้เชิง continue เนาะเพราะว่ามันก็มีการเล่าเรื่องใหม่ขึ้นมาด้วยให้คนที่ได้เข้าใจมากขึ้น
ครับคือมันจะย้อนกลับไปเล่าตั้งแต่แรกสำหรับตินกับแคนนะครับแล้วก็จะมีเส้นเรื่องที่ละเอียดมากขึ้นลึกมากขึ้นแล้วก็ต่อจากตรงเดิมด้วย
ใช่บางคนบอกว่าซีซั่น2 happy แน่นอน
รอดูดีกว่า
รอดูดีกว่า
คนคาดหวังกับฉาก love scene ของเราสองคนมากนะคะ
ก็เป็น feel น่ารักน่ารักไป
ครับผมน้องพี่นิวเนาะ
ชอบแบบขอจูบจริงได้ไหมขอจูบจริงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วให้ไหม
ให้ดิ
ให้ตลอด
เอาไปที่อีกหนึ่งคู่ที่ค่อนข้างจะเศร้าทั้งเรื่องเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้ก็คือต้องร้องไห้แต่ EP 1เลยไหมไตเติ้ลกับ เอิร์ธ
เอานี่จะร้องไห้แล้วเหรอคะ
ไม่ กันยา นี่จังเลย
เราเศร้าเรื่องเราเศร้าชีวิตเราเศร้า
ใช่ครับภาคแรกจะเล่าไปใน mood เศร้าๆ down ๆเพราะว่าตัวน้องต้าเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็จะมีความเกรงกลัวแบบพี่เขาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าภาคเนี้ยภาคที่แล้วเขาปลดล็อกกันไปละภาคนี้เราก็จะมา continue เรื่องต่อว่าจะดำเนินในทิศทางไหนมากกว่า
มันเหนื่อยมากเขาการันตีว่าต้องดราม่าทั้งซีซั่น
ทั้งซีซั่นที่แล้วแต่ว่า
ซีซั่นนี้มันโอเคขึ้นเนาะ
ใช่ก็จะสว่างขึ้น
รสชาติอื่นที่ไม่ใช่ดราม่า
ไม่ร้องไห้แล้ว
ไม่แน่เหมือนกันครับต้องติดตามวันนี้ครับผม
มันจะส่งหวังได้ไหมคะพี่น้องเนี้ย
อุ้ย
ต้องรอลุ้น
ต้องรอลุ้นนะต้องรอลุ้น
ไอหนึ่งคู่กับรักต่างวัยค่ะ
ในซีซั่นที่แล้วเราได้กันไปในซีซั่นนี้เรามีสานต่อไหม
ซีซั่นนี้นะครับผมก็
ทำความรู้จักกันไปแล้วซีซั่นนั้น
แบบตัว
อ่ะเราสามคนเลยเพราะว่าเราเป็นเคยญาติกัน
ใช่
เราเป็นเคยญาติกันใช่
พี่สะใภ้
เธอเป็นน้องสะใภ้
น้องภาคแรกเป็นสัมพันธ์ลึกซึ้งใช่ไหมครับ
ใช่แหละมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรไงต่อครับพวกเรา
ก็ซีซั่นนี้นะครับผมเส้นเรื่องของเก่งกาเทคโนรวมถึงคลินิกด้วยเนี่ยก็จะมีมากขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้น ผู้ชมทุกคนนะครับผมก็จะได้เห็นบทบาททางอารมณ์ที่มากขึ้นความลึกซึ้งทางความคิดแล้วก็
ใช้คำว่าในอนาคตว่าสองคนเนี้ยเขาจะเป็นไปในทางไหนต่อครับผม
แสดงว่ามันลึกมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมลึกซึ้งค่ะลึกซึ้ง
ใช่ครับ ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมครับผมด้วยความที่ จากซีซั่นแรกเนี่ยเก่งกล้ากับเทคโนก็ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ว่าเก่งกล้าก็เรียกว่าเผด็จศึกแล้วกันเรียกว่าเผด็จศึกกับเทคโนไปแล้วนะครับ
สมหวัง
สมหวัง เทคโนไปแล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยซีซั่น2นะฮะเก่งกล้าก็ต้องมาพยายามแบบว่าเหมือนกับว่ามาขอกับเทคโนให้เป็นแฟนได้อย่างสมหวังจริงหรือเปล่าก็ต้องรอติดตาม
แสดงว่ามือชงไม่จำเป็นแล้ว ได้เล่นไหมคะ
ของไม่ครบแล้ว
ได้เล่นครับได้เล่นอยู่ครับก็ มันจะมีความยากขึ้นระหว่างสองคนนี้ทำให้เราต้องชงให้มันแบบเข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีก
แต่เราไม่มีแจมเนอะ ไปด้วยกัน น้อง
น้องรุ่นใหม่
ครับผมเซตใหม่ก็จะมี ตุนกับก้อนหินคู่นี้ก่อนคู่นี้
เชิญตัวหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นพี่ชายของเจ้าตินนี่
เป็นพี่เหรอ
เป็นพี่ชายครับเป็นตัวที่ทำให้บ้านมี conflict กันในบ้านนี้อะไรเงี้ย คอนฟ lict กินนม
ไม่ใช่ไม่ค่ะ
ส่วนก้อนหินก็จะเป็นคู่ของคุณตุลเขาส่วนจะเป็นคู่เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันในซีรีส์ครับ
แล้วอ่ะทางด้านนี้ต้องคุยไหมคะสามี
ข้ามไปก็ได้เพื่อน
ไม่สามีใส่วิกมาใส่วิกจริงๆเป็นผู้ชายเหมือนกัน
คนเดียวในเรื่อง
เป็นยังไงบ้างเราต้องมาอยู่ท่ามกลางผู้ชายอีกแล้วว่า รับบทหนักมาผู้ชายเยอะ
ชอบค่ะ
ชอบใครเป็นพิเศษ
โอ้ย
ขยับไปเดี๋ยวขยับไปที่ไมค์หน่อยลูกพูดเป็นยังไงบ้าง
เรายังไงบทบาทเราใน
บทบาทเราเป็นยังไงมือชงหรือมือตบ
มือทั้งชงทั้งตบเองค่ะน่ารักก็เหมือน เป็นหนูให้เป็นร่างนี้เลยนะ ค่ะ
ทั้งชงทั้งตบใช่ไหมคะ
ค่ะก็ประมาณเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้เราจะ support เพื่อนมากขึ้นด้วยความแบบว่าบทของ เออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีความดราม่าใช่แล้วก็จะแบบ support เขาแล้วก็สร้างสีสันเสียงหัวเราะให้เขานิดนึงพยายามเหมือนแบบช่วยเพื่อน
เขาเขินไหมอยู่กับผู้ชายเยอะ
ชอบชินชอบค่ะ เอาอีก
เอาอีก
อ่ะสุดยอดเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับเอเนาะ
ใช่ครับ
เราสามคน tag team กัน
ก็ครั้งนี้ต้องรองรับอารมณ์เอมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับผมก็คือเราเข้าไปด้วยอารมณ์ที่ดีกว่าเดิมแต่เราก็โดนอารมณ์ที่แรงกว่าเดิมกันมาอีกเช่นเคยครับก็ ต้องรักเพื่อนมากกว่าเดิมคอย support ครับผม
หรือไงจิ้นกัน ไม่ได้
ไม่ได้
เอาฝากแล้วกันค่ะให้พี่ก้องเป็นตัวแทนฝาก
ครับก็ ฝากบังเอิญรักครับ ซีซั่น2ด้วยนะครับก็ทุกคนตั้งใจกันมากครับแล้วก็ อยากให้เห็นการพัฒนาของตัวเด็กๆแล้วก็ วิธีการนำเสนอตัวละครที่เขาเคยผ่านมาในซีซั่น1ว่าในซีซั่น2เขาทำความรู้จักตัวละครนั้นลึกขึ้นยังไง แล้วก็บทบาทเป็นยังไง ตอนแรกแอบกังวลว่า เอ๊ะ ตอนแรกเราชินกับซีรีส์ feel good อันนี้แบบมีเศร้า มีดราม่ามีต่างๆเยอะ เอ๊ะจะเยอะเกินไปไหม แต่อยากให้ลองดูครับ มันจะทำให้แบบซีรีส์เรื่องนี้มันมี layer ของตัวบทเยอะขึ้นด้วยครับ แล้วก็ฝากน้องๆ ตัวละครใหม่ด้วยทุกๆคนด้วยครับ
ค่ะฝากไหมคะ อ่ะงั้นให้พูดพระนางไป อีกที
ยกย้าย
ก้อนแรกส่งมาก้อนแรกส่งมา
หลายหัว โอเค อ่ะคุณแปนคุณก่อนเลย
ครับผมยังไงก็ต้องฝากซีรีส์บังเอิญรักซีซั่น2ด้วยนะครับ เพราะว่าทางทีมงานเบื้องหลังผู้กำกับหรือว่าทางนักเขียนแล้วก็พี่ก้องผู้จัดเองก็ตั้งใจมากที่จะให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็รวมถึงนักแสดงทุกคนทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าคือ เราทุกคนก็พยายามกันอย่างเต็มที่มากๆจริงๆนะครับเพื่อซีรีส์เรื่องนี้ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่เราเคยทำได้ แล้วก็ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับผม
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับทางไหนคุณว่าไปเลย
ฝากได้ทาง WeTV ครับผมเท่านั้นนะครับ ช่วงเวลาวันพุธเวลา2ทุ่มตรงครับผม
เริ่มวันที่ 2 นี้นะครับผมครับผม
ได้ครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ